เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ ก็อยู่ในช่อง Wirues ซังกับเกม Line Rangers วันนี้เราจะมาเปิดกาช่า ล่าอามิน ยันกล่องการันตีเลยนะครับ ก็เหลืออยู่รอบเดียวนะครับ เราจะมาเปิดให้ได้เลยนะวันนี้ ก็ได้เป็นฮันซี่ร่างอัลต้ามานะครับ ก็มีแล้วนะครับ ครบแล้วนะครับ เราก็จะไปเปิดกันในกล่องการันตีรอบแรกกันเลยนะครับ อามิน จะมาไหม จะออกมาไหม ออกมาแล้วนะครับ ก็ได้ครบทุกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ